เฮ็ดให้เจ้าของมีรายได้
ครับผม
เป็นเจ้านายเจ้าของ ก็บ่ต้องไปสิ้นหวังในสิเป็นโควิด สภาพโควิดก็ซ่าง
ครับ ครับ
ก็ขอให้มาต่อสู้เอง ลองเบิ่ง
ครับ
จะคิดแล้วบ่เฮ็ด
ครับ
มันก็ได้แค่คิด คิดแล้วลงมือทำเลยว่าเจ้าของมัก
ครับ มื้อนี้มาพ้อกับแพงศรีบุตรอีกแล้วครับท่าน มื้อนี้มีโอกาสได้มาบ้านนะครับ บ้านโพนเมืองนะครับเนาะ นี่คนที่มาดูงานครับ นี่ย่ายัดกับน้องไนมาพาชมเนาะครับเนาะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างครับ เดี๋ยวสิเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะครับเนาะ อันนี้สวนหลังบ้านนะครับ พุ่น อุ้ย เสียงกบฮ้อง เลี้ยงกบพร้อม โอ้ เบิ่ง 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 เบิ่งครับ เลี้ยงกบ ปาด ปลาดุกคือตัวใหญ่แท้ เออ ว้าว พูดอะ มีฮอดปลาดุกครับ คุณ เดี๋ยวมาพบพ้อเจ้าของเพิ่นนะครับเนาะ สวัสดีครับผม
สวัสดี
ครับ อันนี้ลุงไหมนะครับเนาะ ครับ อยู่บ้านโพนเมืองครับ นี่เพิ่นเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานเนาะครับเนาะ ป๊าดโถ ครับ ต้นกล้วย อันนี้อยู่หลังบ้านเนาะครับเนาะ
ครับผม
สวนหลังบ้าน ครับ อันเลี้ยงอิหยังแน่ครับนี่
มีปลา
มีปลานะครับ
ครับ ปลาดุก ปลาสลิดปลาเข็ง
โอ้
ปลาหมอเฮานี่แหละครับ เลี้ยงเป็นสัดเป็นส่วนไป
ครับ ผสมผสานครับ
ครับ
อยู่ในนี่ก็เป็นต้นกล้วยนะครับ มีหยังแน่
ครับ ก็มีกล้วย มี ครับ บักนาว มีมะละกอ
ครับ
กับบักฮุ่งเฮาเนี่ยครับ กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน
อยากกินหยังก็เฮ็ด
ครับ
อยากปลูกอันไหน อยากกินอันไหนก็ปลูกอันนั้นเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ บ่ต้อง
อันนั้นผักอิหยังก็เพิ่นเอิ้นผักอิหยังก็ครับ
ผักแพวครับ ผักใบไผ่
อ๋อ ที่เอาไว้กินกับไอ้
ลาบครับ
กินกับลาบ กินกับป่นกุ้งนะครับเนาะ
ผักแพว แล้วก็ผักอีหยังก่อนนะ เขาเอิ้นผักอีหยัง
อันนี้บ่
ผักกะแยงนาครับนะ
ครับ โอ้ ผักกะแยงก็มี
ครับ ผักกะแยงนา
โอ้ ครับ ครบเลยอยู่ในนี่ ครับ เนาะ อันนี้อันปลาสลิดบ่ครับนี่
ครับ นี่บ่อปลาสลิด
โอ้ เลี้ยงได้โดนปานใดครับนี่
นี่ปี 2 ปีแล้วเด้อนี่
อ๋อ
2 ปีละ ตัวใหญ่แล้วครับ ส่ำฝ่ามือแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้
พร้อมที่จะกิน พร้อมที่จะบ่ขายครับ เอาเลี้ยงไว้
อ๋อ เลี้ยงไว้กิน เน้นไว้กินเนาะ
ครับ บ่ต้องซื้อต้องหา
ครับ อันนั้นก็บ่เป็นบ่อปลาดุกเนาะครับ ทางพุ่น
อันนี้บ่อปลาดุก อันนี้ก็บ่อลูกฮวกครับเนี่ย ลูกฮวก
เด้อ
ฮวก ฮวก
อันนี้
ลูกกบที่เฮาเพาะ
อ๋อ เพาะเองเนาะครับเนาะ
ครับ
ตอนแรกซื้อ
บ่หลายปานใด
ลูกอ๊อดนะครับ
ครับ บ่หลายปานใด
โอ้โหโห
บ่ได้เฮ็ดเชิงพาณิชย์ เฮ็ดไว้แต่กินซื่อ
โอ้ เฮ็ดไว้แต่กินนะครับเนาะ โอ้ นี่ล่ะเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ผู้ใดที่คิดว่าเจ้าของบ่มีเวียกมีงาน เฮ็ดจั่งซี้ไว้แต่กิน บ่ประหยัดต้นทุนจากชีวิตเจ้าของก็ลองเบิ่ง
งดรายจ่ายนะครับเนาะ
ครับ งดรายจ่าย
โอ้
ถือว่า บ่ได้ว่าประสบความสำเร็จดอกครับถือว่าเฮาเฮ็ดเพื่อปากเพื่อท้องเจ้าของ
ครับ
แต่ละมื้อสืบไปบ่ต้องซื้อเพิ่นกิน ซื้อแหน่ก็บ่เป็นหยัง
ครับ
แต่ว่าเฮาเน้นประหยัดอย่างเดียว
ครับ เพิ่งพาเจ้าของได้เนาะ
เพิ่งพาเจ้าของ
อันนี้ต้องถ่ายน้ำอยู่เรื่อยบ่ครับนี่
ต้องเปลี่ยนน้ำครับ เพราะว่าธรรมชาตินี่เราสิบ่มักน้ำสกปรก
อ๋อ
ต้องเอาน้ำนี่ก็เป็นน้ำปุ๋ยครับ เอาไว้หดกกกล้วยเลยล่ะ
เออ
กกกล้วยเฮางาม
ครับ น้ำขี้ปลานี่เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับเนาะ
ดีครับ
โอ้
ชั้นดีเลย
ฟังเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแบบนี้มันก็เป็น
บ่ได้ลงทุนหยังหลาย บ่ต้องซื้อปุ๋ยครับ บ่ต้องซื้อปุ๋ย
เกษตรยั่งยืนเลยเด้นี่ครับมันเกื้อกูลกันนะครับเนาะ
แม่น ครับ
ระหว่างปลากับต้นกล้วยต้น
เห็นหมู่นี้ก็เป็นพืชที่เฮาสิสามารถได้นำไปประกอบอาหารได้เลย ต้นใบเตยเนาะ
ครับ มีบักนาว มีอันนี้
เออ บักนาว
บ่ปลูกหลายนะครับเนาะ
ครับ บ่ปลูกหลาย มีบักเวอร์พร้อมพุ่น
โอ้ บักเวอร์
ไปทาง เอาทางพุ่นแน่ก็ได้
เดี๋ยวมีบักเวอร์พร้อมบ่
ครับ มีบักเวอร์น้อยไง พร้อมกินได้แล้ว
ครับ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบักเวอร์เด้อครับ บ่ได้เห็นต้นมันโดนแล้ว โอ้ นี่บักเวอร์ มันสิหน่วยใหญ่นะครับเนาะ นี่ซ้ำ เกือบซ้ำกำปั้นนะครับ
แม่น อันนี้ก็ข่าเหลือง
บักเวอร์ เบิ่งเทียบบักเวอร์กับบักนาวใส่กันครับ นี่ นี่บักนาวครับ นั่นบักเวอร์
ผักก็มีผักธรรมชาติหลาย
ครับ ผักนอกผักหยังเฮาก็
นี่แหละผักเลิศ ผักใบบัวบกนี่แหละครับ เก็บกินได้เลย
ใบบัวบก ผัก
ปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษ
ผักอีเลิศเนาะครับ
เออ
ครับ อันปลาดุกอันถ่ายน้ำอยู่ครับ
ครับ ครับ กำลังถ่ายน้ำ กำลังสิตักน้ำปุ๋ยไปหดต้นกล้วยครับ
ครับ ครับ อ๋อ อันนี้
เพื่อ
ให้ปุ๋ยง่ายๆเนาะครับเนาะ บ่ต้องว่าเอาปุ๋ยเม็ดปุ๋ยหยังมาใส่แม่นบ่
ครับ นี่แหละ
ครับ ครับ
เพราะว่าน้ำหมู่นี้มันเป็นน้ำปุ๋ยอยู่แล้ว
เนี่ยครับ ปลาดุกครับ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลี้ยงไว้บริโภคในครอบครัวนะครับ ทางนี้กับปลาดุก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกบครับ น้องไนมาเบิ่งกบแล้ว ป๊าดโธ่ นี่กบใหญ่ครับนี่ โอ้ บ่อนี่ตัวใหญ่เนาะครับเนาะ อีกบ่อนี่ก็เป็นตัวน้อยนะครับ
ทำไมถ้าพี่แห่งใหญ่เลยเบิ่ง
ครับ มันสิเลี้ยงกันไปเรื่อยๆ แม่นบ่ ใช่ล่ะ อู้ โอ้ ตัวใหญ่คักแท้ อันนี้ อ๋อ อันนี้แม่พันธุ์บ่ครับลุง
แม่น เขาต้องแยกระหว่างตัวผู้กับตัวเถิกออกจากกัน
ตัวผู้ตัวแม่บ่ครับ แยกกันบ่
แม่น เพราะว่าคันเราอยู่นำกัน เราสิลึงกัน เราสิบ่มีการผสมพันธุ์กัน
อ๋อ
นี่คือเทคนิคการง่าย
ๆ เทคนิคง่ายๆ นะครับ แยกตัวผู้กับตัวเมียออกจากกัน
ครับ มันสิผสมอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าฝนตก
อ๋อ ให้มันแปลกหน้าบ่ครับ
แม่น ให้มันแปลกหน้า
อ๋อ เปลี่ยนกลิ่นแป้งมาเถอะ
แม่น
<laughs> เปลี่ยนกลิ่นแป้งนะครับ โอ้ กบแม่
มันมีเทคนิค
โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ พุ้นครับ โอ้ โอ้ เฮ็ดดีครับ
ทำเพื่อบริโภคในครอบครัว นี่ก็บ่อปลาไหลนะครับเด้อ
ไหนครับ
การเลี้ยงปลาไหล
เอ้า นี่ บ่อปลาไหลก็มีอีก
ครับ นี่คือการเลี้ยงปลาไหล
นั่น
เฮาก็ต้องเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนให้เรา
อ๋อ
มีบ้านมีเฮือน
เป็นท่อ อยู่ ท่ออยู่บ่ครับ
ครับ เอาท่อ PVC ลงไป แล้วก็สิไปขดตัวในหั่น
ครับ
อาหารเขาง่ายๆ ครับ อาหารเขา
ไปเอามาจากไหนอันโต
ไส้หมูครับ ปลาไหลนี่ขอซื้อนำไทบ้านครับ ปลาไหลนา
อ๋อ ปลาไหลนาเฮานี่บ่ครับ
แม่นครับ อาหารของเขาอาหารหลักก็คือไส้หมู
ไส้หมู
ครับ หั่นเป็นชิ้นมันน้อยๆ น้อยๆ แล้วก็ อ๋อ ยามแลงก็มาวางไว้ เพราะว่า
ย่างบ่ครับ ย่างบ่
บ่ครับ ดิบๆ นี่แหละ บาดนี้ก็เอามาลงไว้
อ๋อ
ยามคืน พวกสัตว์พวกนี้มันจะออกกินยามคืนหากินยามคืน
ครับผม
เอามาวางไว้ ตื่นเช้ามามาเบิ่งก็ไส้หมูก็หายหมดแล้วครับ
โอ้
บ่เหลือ
กินดีนะครับเนาะ
เลี้ยงง่ายๆ ครับ เลี้ยงไว้แต่บริโภค
ครับ
บ่ต้องจำเป็นต้องไปเลี้ยงขายหรอก ลองบริโภคซะก่อน
อ๋อ
ถ้ามันหลายก็จั่งขาย เหลืออยู่เหลือกินก็จั่งว่าไป
ครับ ครับ สุดท้ายนี่ขอฝากอิหยังให้ครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เฮ็ดไอ้เชิงเดี่ยวนะครับ
ครับ
ครับผม
ก็ฝากบอกท่านที่เบิ่งในยูทูบต่างๆ นะครับ ที่เขาเบิ่งเลี้ยงหอย เลี้ยงปลา เลี้ยงหนูนา เลี้ยงปลาไหล
ครับผม
เพราะหยัง เพราะว่าเพิ่นสร้างงานเองครับ
ครับ
แต่ผู้จัดการเฮ็ดงานใหญ่ๆ โตๆ อยู่กรุงเทพฯ ก็ลาออกมาเฮ็ดเกษตรผสมผสาน
อ๋อ
เฮ็ดให้เจ้าของมีรายได้
ครับผม
เป็นเจ้านายเจ้าของ ก็บ่ต้องไปสิ้นหวังในสิเป็นโควิด สภาพโควิดก็ซ่าง
ครับ ครับ
ก็ขอให้มาต่อสู้เอง ลองเบิ่ง
ครับ
จะคิดแล้วบ่เฮ็ด
ครับ
มันก็ได้แค่คิด คิดแล้วลงมือทำเลยว่าเจ้าของมักอีหยังเฮ็ดเลย ท่านก็สิประสบความสำเร็จ มีอยู่มีกิน
ครับผม
เอาแท้ๆ เอารอดดีกว่า บ่ต้องเอารวยดอก
ครับผม
เออ เอารอดไปก่อน บ่ต้องเอารวย
ใช่ครับ
โอเคเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ นี่ก็แนวคิดดีๆ นะครับนะ จากมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ